ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องป้ายยา Channel นะครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเราไปรับชมกันครับ วันนี้นะครับผมก็มากับเจ้าตัวบล็อกกระแทกนะครับ ที่เขาเคลมว่าคอสั้นที่สุดในโลกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น OSID แปดสามศูนย์ นะครับขีด เอ็ม หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับตัวนี้จะเป็น Multi Power Plus นะครับที่สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับ ในส่วนของตัวสเปคนะครับที่เขาได้บอกมาด้านหน้านี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับที่สามารถใช้งานได้นานกว่าปกติ สอง เท่านะครับ แล้วก็สามารถถอดน็อตออกได้ง่ายนะครับด้วยแรงบิดสูงถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับที่บล็อกกระแทกตัวนี้สามารถทำได้นะครับจะเป็นตัวหัวบล็อกแบบสี่หุ่นนะครับตัวนี้หนึ่งทับสองแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี บริเวณด้านหน้านะครับของตัวบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานในที่มืดได้นะครับแล้วก็เป็นบล็อกที่ขนาดคอสั้นที่สุดนะครับในโลกด้วยนะครับเขาเคลมมานะครับ ในส่วนของตัวแรงบิดของบล็อกกระแทกตัวนี้ที่สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ระดับนะครับ ก็ระดับที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ด้วยแรงกระแทกนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็นตัวรอบนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับ ส่วนระดับที่สองนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ จะแรงกระแทกอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไอ พี เอ็ม นะครับอ่าแล้วก็รอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายนะครับเป็นระดับที่แรงที่สุดนะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงในการขันเข้านะครับของตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับ แรงกระแทกจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ไอ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็รอบสูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย รอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ซึ่งในการขันออกนะครับ ตัวนี้จะสามารถขันออกได้แรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ตัวนี้ โดยปกติแล้วบล็อกกระแทกทั่วไปนะครับ ตัวขันเข้านะครับก็จะมีแรงบิดที่น้อยกว่าตัวแรงที่ขันออกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เพื่อให้เราสามารถขันเข้าไปแล้วสามารถถอดออกได้ง่ายนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกสเปคนะครับว่า บล็อกกระแทกแต่ละรุ่นนะครับของโอซุกะนะครับสามารถใช้ได้กับ งานประเภทไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับ OSID ห้าสองศูนย์ นะครับไปจนถึงรุ่นใหญ่นะครับ OSID แปดสามสอง นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในช่วงของตัวกลางๆนะครับ ระหว่างกลางก็คือตัว แปดสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะอยู่เป็นตัวที่สองนะครับ สามารถใช้ในงานตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถอดชามชุดข้างได้นะครับ แล้วก็ไปจนถึงรถรถยนต์นะครับนี่ครับ มีรถยนต์นะครับ เขาบอกว่าถอดที่อู่มอเตอร์ไซค์นะครับ X-Max Forza ได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ใช้รถยนต์ได้นะครับในส่วนของตัวสเปคด้านหลังนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบพิเศษนะครับ แรงดีทนทานมอเตอร์ไม่ไหม้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะเป็นตัวที่คอสั้นนะครับ แค่เพียง สิบสอง เซนติเมตรนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัวนะครับ ในพื้นที่แคบนะครับ แบบ สมมุติว่าอู่รถยนต์นะครับ ช่างซ่อมรถยนต์นะครับ ใช้ภายในห้องเครื่องนะครับ ก็สามารถใช้บล็อกตัวนี้เข้าไปใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามีขนาดที่เล็กกว่าบล็อกกระแทกทั่วไปนะครับ แต่มีแรงบิดที่สูงนะครับแรงบิดขันออกถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับเหลือๆนะครับในการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็น สเปคนะครับที่มากับตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับน้ำหนักตัวเปล่านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัมนะครับแล้วก็น้ำหนักพร้อมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง กิโลกรัมนะครับแล้วก็สามารถใช้กับตัวแบต เจ็ดจุดห้า แอมป์ก็ได้นะครับยิ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวบล็อกกระแทกตัวนี้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องที่มีที่เก็บอุปกรณ์ด้านหน้านะครับเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ ครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอเป็นตัว ใบรับประกันนะครับตัวนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนรับประกันได้นะครับหกเดือนนะครับของโอซูกะนะครับแล้วก็มากับคู่มือนะครับในการใช้งานนะครับถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตัวไหนก็ลองเปิดคู่มือนะครับในการใช้งานได้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งานแบบง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถใช้งานได้นะครับแบบคร่าวๆ นี่ครับ ตัวนี้เขาก็บอกว่าใช้ได้ตั้งแต่แบตเตอรี่ สี่ แอมป์ขึ้นไปนะครับไม่ควรใช้กับตัว สอง แอมป์นะครับตั้งแต่ สี่ แอมป์จนถึง เจ็ดจุดห้า แอมป์ได้เลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้โอซูกะก็ได้มีแบตเตอรี่ เจ็ดจุดห้า แอมป์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับก็ใครที่สนใจก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับเพราะว่าน่าจะใช้งานได้อย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบตเตอรี่ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกข้อมูลนะครับมีข้อมูลชัดเจนนะครับในการใช้งานตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับนี่ครับแต่ในแต่ละโหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวบล็อกกระแทกนะครับ นี่ก็เป็นบล็อกกระแทกนะครับที่คอสั้นที่สุดในโลกนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่ครับมีสเปคบอกนะครับด้านข้างตัวเครื่องนะครับตัวนี้ สำหรับบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจับกระชับมือกันเลยนะครับดูจากขนาดนะครับเท่ากำปั้นผมเลย กำปั้นผมยังแบบรู้สึกว่าใหญ่กว่าตัวบล็อกกระแทกเลยนะครับตัวนี้ แรงบิดสูงสุดที่หกร้อยห้าสิบนิวตันนะครับสำหรับแรงคันออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนก็ได้ครับตัวนี้เขาก็จะมาให้กับที่ชาร์จนะครับเป็นชาร์จเร็วนะครับขนาด หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับตัวนี้ เป็นแท่นชาร์จนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ Multi Power Plus นะครับตัวนี้จะเป็นแบต สี่ แอมป์นะครับตัวนี้จะเป็นไฟสีเขียวนะครับแล้วก็มากับลูกบล็อกนะครับตัวนี้จะเป็น ลูกบล็อกนะครับ แบบ ซี อาร์ เอ็ม โอ นะครับตัวนี้ชุบแข็งมาอย่างดีนะครับเป็นมีตาโอซุกะด้วยนะครับตัวนี้ นี่ก็เปื้อนเคลือบน้ำมันมานิดนึงนะครับค่อนข้างดูดีเลยนะครับสำหรับตัวลูกบล็อกที่เขาให้มานะครับน่าจะแข็งแรงใช้ได้เลยครับสำหรับตัวบล็อกเรามาดู detail ของตัวบล็อกกระแทกตัวนี้กันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น OSID แปดสามศูนย์ นะครับตัวนี้ตัวด้านหลังของมอเตอร์นะครับเขาก็บอกว่าเป็น ซูเปอร์มอเตอร์นะครับในการที่เขาใส่มานะครับทั้งเรื่องของตัวแรงบิดที่สูงนะครับแล้วก็ทำขนาดได้ขนาดคอสั้นนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้นานกว่าเดิมนะครับเมื่อเทียบกับตัวมอเตอร์แปรงถ่านแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ขนาดคอสั้นนะครับขนาดคอสั้นจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับหรือก็คือสิบสองเซนติเมตรนั่นเองนะครับใช้งานได้คล่องตัวนะครับตัวนี้แล้วก็แรงเกินตัวนะครับเป็นการถอดแบบ Mid Torque Master นะครับก็คือระดับกลางนะครับทนทานนะครับการใช้งานใช้ได้อย่างยาวนานนะครับตัวนี้ที่เขาเคลมมาในสเปคนะครับด้วยมอเตอร์นวัตกรรมใหม่นะครับซูเปอร์มอเตอร์แล้วก็มีระบบนะครับกันน็อตตกให้ในตัวของบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับแล้วก็มีด้ามจับแบบหุ้มยางให้ด้วยนะครับหุ้มยางแบบ จะนุ่มๆนะครับตัวนี้แล้วก็มีผิวสัมผัสที่ขรุขระนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับขณะเราใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นตัวตะขอเกี่ยวนะครับบริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับมาให้ตัวนี้สามารถเกี่ยวกับตัวเข็มขัดเราได้นะครับในการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่โหมดกันนะครับว่าเขามีโหมดอะไรมาให้บ้างนะครับ ในส่วนของโหมดนะครับตัวนี้จะมีปุ่ม กดให้บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับตรงบริเวณปุ่มกดตัวนี้นะครับเขาบอกว่าตัวนี้จะปรับได้สองรูปแบบนะครับก็คือปรับความแรงแล้วก็ปรับตัวระบบกันน็อตตกนะครับจะใช้งาน ต่างกันไปปรับซ้ายปรับขวานะครับในการใช้งานในส่วนของการปรับโหมดตัวนี้นะครับเราก็ต้องกดทำงานของตัวบล็อกกระแทกก่อนนะครับให้มันติดนะครับนี่ครับให้มีไฟขึ้นก่อนนะครับแล้วเราก็สามารถกดได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับไปที่โหมดขันเข้าก่อนนะครับในโหมดขันเข้านะครับจะมีให้ปรับอยู่สามระดับนะครับระดับหนึ่งระดับสองแล้วก็ระดับสามนะครับ ตัวนี้จะเป็นการขันเข้าแบบปกตินะครับก็คือระดับที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ แล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นเป็นระดับสองนะครับ ระดับสองนี่จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ระดับที่สามนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับตัวนี้ จะเป็นแรงบิดขันเข้าที่แรงที่สุดสำหรับบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับอ่านี่ทีนี้เราไปดูในส่วนของโอ้ ไฟสว่างมากครับตัวนี้อยู่บริเวณด้านใต้ของตัวบล็อกนะครับ ในส่วนของการขันออกนะครับเราลองกดคลิกดูนะครับ ในส่วนของการขันออกนะครับจะมีไฟอยู่หนึ่งดวงนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเขาจะเขียนว่าระบบกันน็อตตกนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นไฟแบบนี้นะครับก็คือโหมดกันน็อตตกกำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ผมยังกดแช่อยู่นะครับจะเห็นว่ามันตัดการทำงานนะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงนะครับในการกระทำนะครับก็เลยทำให้ตัวบล็อกนะครับมันหยุดทำงานนะครับเปรียบเทียบกับการที่เราขันน็อตแล้วน็อตคลายนะครับมันก็จะหยุดการทำงานนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นโหมดในการกันน็อตตกนะครับนี้เรากด เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้มันจะมีระดับหนึ่งนะครับจะขึ้นเป็นระดับเหมือนกันนะครับกับตัวการขันเข้านะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการขันออกแบบแช่ไว้นะครับในแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ ระดับที่สองนะครับก็จะขึ้นไปตามระดับนะครับก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับในการขันออก ปรับระดับสามนะครับก็จะเป็น หกก็จะเป็นห้าร้อยยี่สิบ นิวตันนะครับเสียงก็จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับตัวนี้ นะครับเสียงก็จะแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปปรับไประดับหนึ่งใหม่นะครับ นะครับ โอเค สำหรับตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำมาได้น้ำหนักเบาแล้วก็ดีไซน์ออกมาโอเคเลยนะครับสำหรับการนำไปใช้งานขนาดที่กระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับหน้างานที่เข้าถึงยากๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูครับว่าตัวซูเปอร์มอเตอร์นะครับที่เขาบอกมานะครับในการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับในการทดสอบนะครับผมก็จะไปทดสอบโหมดนะครับการใช้งานระดับต่างๆนะครับก็จะมีรถมีรถเก๋งรถกระบะนะครับในการทดสอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยครับผม
โอเค ในการทดสอบแรกนะครับ ผมก็จะทดสอบโดยการทดสอบกับรถเก๋งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะครับ จะใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ สิบเก้า นะครับ ในการทดสอบ จะเห็นได้ว่าถอดออกได้อย่างง่ายเลยนะครับ ทั้ง ผมลองใช้ระดับหนึ่งนะครับ ในการถอดก็ยังสามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับ ระดับสอง ระดับสามนะครับ แล้วก็มี ทดสอบนะครับ การ ขันออกโดยใช้โหมด กันน็อตตกด้วยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการเปิดโหมดกันน็อตตกนะครับ จะเห็นได้ว่า น็อตนะครับ คลายออกมาแล้วก็ตัวเครื่องหยุดการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เลยครับสำหรับโหมดนี้นะครับ ครับ ต่อไปผมก็จะเป็นการขันเข้าให้ครบทุกตัวนะครับ ใน โหมด ระดับที่ที่หนึ่งหรือสองนะครับ ไม่ต้องการขันแน่นมากนะครับตัวนี้ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการถอดล้อรถกระบะนะครับนะ ตัวนี้เริ่มมานะครับ ผมก็ใช้เป็นโหมดปกตินะครับ ก็จะเห็นว่าหัวน็อตนะครับ ตกลงพื้นนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เปิดโหมดกันหัวน็อตตกนะครับ ทีนี้ผมก็ได้เปิดกัน หัวน็อตตกนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการขันเข้านะครับ ขันเข้าไปทีละตัวนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบให้ดูนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ ว่าตัวบล็อกตัวนี้มันเล็กขนาดไหนนะครับ ในการลองยื่นใส่ตามจุดน็อตต่างๆนะครับ ในห้องเครื่องนะครับ
โอเค ก็มาสรุปการใช้งานกันนิดนึงนะครับ จากการที่ไปลองมานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แรงดีจริงๆครับสำหรับตัวแรงบิดที่ให้มานะครับ ก็ถอดออกได้อย่างสบายนะครับสำหรับงานนะครับที่เหมาะสำหรับตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับ ที่สามารถถอดได้อย่างสบายแล้วก็ถอดได้ ง่ายนะครับ ก็จะมีเป็นการถอดชามนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นรถ พวก Forza หรือ X-Max นะครับ ในการถอด ล้อรถออโต้นะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็ใช้ในงานโครงสร้างขนาดใหญ่ได้นะครับ ตัวนี้แต่ก็ก็ขึ้นอยู่กับขนาดเบอร์น็อตนะครับ แล้วก็แรงบิดที่ใช้นะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้สามารถใช้ในตัวของประเภทอู่ซ่อมรถได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับ รถสิบล้อรถไถนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดไปขันล้อรถสิบล้อนะครับ อาจจะเป็นแบบพวกห้องเครื่องหรือเป็นจุดยึดต่างๆนะครับ ใต้ท้องเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็ถอดพวกน็อตเสากระโดงรถหกล้ออะไรอย่างนี้นะครับ ได้สบายเลยครับในทีเดียวเลยนะครับตัวนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ description นะครับในใต้คลิปวิดีโอนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนราคาของตัวบล็อกกระแทกขนาด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ในการขันออกนะครับ หรือก็คือรุ่น OSID นะครับ แปดสามศูนย์ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาราคาเครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ส่วนตัวบล็อกที่มาพร้อมกับชุด แบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับ หรือรหัส เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมาในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะครับสำหรับการนำมาใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปเลือกซื้อมาใช้กันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะครับ กระทัดรัด แล้วก็แรงบิดสูงนะครับ เหมาะสำหรับการนำไปติดรถไว้ใช้งานครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย